เอาล่ะฉันโผล่มาที่เมืองไหนกันแน่เนี่ย อืม แล้วทำไมตัวฉันไม่เป็นสีเขียว มีคนคุยกันด้วยมันคุยกันได้ด้วยหรือไง ปกติแล้วก็พูดไม่ได้แล้วทำไมฉันพูดได้เนี่ย นี่คืออะไร อืม มันคืออะไรกัน โอเคเข้าเกมใหม่ละ จะบอกนะว่าฉันติดอยู่ในโลกของโรบล็อก อืม เสียงขำเมื่อกี้มันช่างไพเราะเหลือเกิน อืม ดีนะฉันเอาโทรศัพท์ติดตัวไว้ นี่รถใครเนี่ย อู้ติด เขาว่าตำรวจเลย <laughs> พยายามจะกลั้นขำเลย อืม นั่นแหละทำรถเขาพังเดี๋ยวเขาก็มาจับ โอ้หวัดดี หวัดดี หวัดดี หวัดดีไปแล้ว คิดว่าเจ๋งเหรอเอ้า อืม ฉันนี่ช่างเกรียนจริงๆเลย ไม่มีใครหน้าไหนกล้ามา ชนรถฉัน เอ้า ทำไมมันหายไปเนี่ย เฮ้ยเราสามารถเสกรถได้นี่หว่า จักรยานนี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะ What? เอาละแล้วขับเข้าธนาคารใช่ธนาคาร โอ้ เออใช่ เราจะไปที่ไหนกันดีเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหม เฮ้ยตรงนั้นมีประตูด้วย คึบ อ๋อประตูอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน อืมโอ้เออทำไมทำทำไมมันแหลก เอาล่ะ เราไปอีกฝั่งกันดีกว่า เราต้องสำรวจให้แน่นอน เราไม่มีเงิน เราซื้อไม่ได้นี่ โลกนี้มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน วัด เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเราจะเสกอะไรมาต่อดี ฉันว่านะ มันมีบ้านด้วย ทำอะไร อ๋อรู้ละเฮ้ย เฮ้ย What? What? เดี๋ยว แกอยู่ไหนฉันอยู่ไหน อ้าวตาย ตายเลย แล้วใครด่ากันเนี่ย เอาเหรอนะ โอเคนี่บ้านฉัน ฉันว่าเราควรที่จะต้อง ฉันว่ามันต้อง นั่นไงว่าละเห็นมี บันไดมันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน เข้าไป เออ มันคือที่ไหนกันเนี่ย เอา เราจะไปสำรวจกัน โอ้ เอาล่ะเราขึ้นไปกันดีกว่าฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เลย เปิด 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 เปิดแล้ว อืม ฉันว่าเราควรไปบุกบ้านคนอื่นนะ มีระเบิดไหมเฮ้ย คืออะไร โอเค ฉันมีแผนดีๆแล้ว เราจะไปปล้นธนาคารกัน อืม อืม เอาล่ะ การที่จะปล้นธนาคารเราต้องมีนี่ นี่ ไฟฉาย ไม่ต้องเอาหรอก ไม่ใช่จะมาทางนี้ทำไมเนี่ย เฮ้ย มีบันไดขึ้นด้วย เอาละวันหนึ่งเรียกว่าสอง เพื่ออะไรเนี่ย มัน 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 มันส่งยังไง อ๋อ มันยิงได้ไหม มันยิงแล้วตายไหม อืม เดี๋ยว มีรถแบบนั้นด้วยเหรอ อืม เอารถนี่ดีกว่า ใหญ่ดี โอเค เอ้ย มัน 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 มันเหมือน นี่มันคือรถบ้านนี่หว่า อ้าว เดี๋ยว สุดยอดไปเลยเราขับชนจักรยานดีกว่า แล้วมันมันเป็น ไม่เป็นอะไร อืม เอาอะนะ ฉันว่าเราควรที่จะไปตรงนั้น ใช่ มีเครื่องบินด้วยเหรอ โอ้สุดยอดเลย เอาแล้วได้เวลาขึ้นเครื่องบินแล้ว ระบบไฮเทค โอเค เอาปืนเข้าไปด้วย อืมนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย ก็ว่าเครื่องบินน่าจะตกในอีกไม่ช้านะ โดดร่มเหรอ โดดร่มดีกว่าโอ้ อืม เดี๋ยว โอเค นึกว่าจะตายไปแล้วนะเนี่ย จำแล้ว กระโดดมัน อ่ะ ถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่ตายนะ เออแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรเล่นเลยนะเนี่ย อืม พรีเมียมเหรอ มัน โอ้ โว้ว เจ๋ง สุดๆไปเลย หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น ถ้าแกขยับแล้วก็แกตายแน่ มันยิงแล้วมันไม่ตายอ่ะ เพราะว่าปืนของเล่น ห้องสอบสวน อ๋อ